ครับสวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้พาพี่น้องมาดูบ้านนะครับ ที่ผมกำลังทำงานอยู่นะครับ ก็เป็นบ้านหลังไม่ใหญ่นะครับ ทรงโมเดิร์นนะครับ หลังคามีอยู่3 สเต็ปนะครับ ก็หลังเล็กๆนะครับ ไม่หลังใหญ่นะครับ ความกว้างด้านหน้าก็อยู่ที่8 เมตรนะครับ สองข้างนะครับ ข้างละ3 เมตรนะครับ ช่องกลางช่องเล็กก็2 เมตรนะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาดูใกล้ๆนะครับ ก็เป็นบ้าน ความยาวของตัวบ้านก็อยู่ที่12 เมตรนะครับ เป็นบ้าน3ห้องนอน1ห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำในตัวบ้านนะครับ ในห้องน้ำก็จะแยกเป็นห้องอาบน้ำและห้อง โถส้วมอยู่ห้องเดียวกันนะครับ แต่เราจะ แยกกำแพงไว้นะครับ นี่คือด้านหน้านะครับ ด้านหน้าของตัวบ้านนะครับ ก็จะมีหลังคาลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูไกลๆนะครับ เดินเข้ามาหน้าบ้านก็จะประมาณนี้นะครับ ไม้ฝาที่ปิดขึ้นไปหน้าจั่วนะครับ ก็ เป็นไม้ขนาดหน้า6นะครับ ก็ ปิด หัวไม้ชนกันนะครับ เราจะไม่มีบัวครอบนะครับ เราจะเอาหัวไม้ชนกัน กันน้ำกันอะไรได้นะครับ นี่ครับก็จะมีหลังคาเล็กนะครับ ด้านนี้ก็จะไหลลงไปขวามือนะครับ ส่วนหลังคาเล็กและหลังคาด้านบนก็จะไหลไปหลังบ้านนะครับ ประตูนะครับ ความกว้างที่2 เมตรนะครับ สูง2 เมตร 30นะครับ ส่วนด้านข้างนะครับก็จะมี เขาเรียกอะไรเขาเรียกคิ้วนะครับ คิ้วขอบไปด้านข้างไปนี่นะครับ ไปลงเสาฝั่งนั้นนะครับ ก็ด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะครับ
นะ
นี่ครับคิ้วก็ไปสุดอ้อมไปนู่นนะครับไปฝั่งโน้นนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านข้างครับ สำหรับด้านข้างนะครับ ก็ความยาวของตัวบ้านอยู่ที่12 เมตรนะครับ ความสูงของดั้งจากต่อเสาปูนขึ้นไปเมตร 30นะครับ หน้าต่างก็ บานใหญ่ก็กว้างประมาณ60นะครับ62 บานก็เมตร 20นะครับหลัง ส่วนถัดมาก็เป็นบานเล็กนะครับ บานละ40 เซนนะครับ ความสูงของบานหน้าต่างก็อยู่ที่1 เมตร 30 เซนติเมตรนะครับ นี่ครับด้านข้างก็ไม่มีอะไรมากครับ หลังคาก็2สเต็ปนะครับ มีหลังคาบนไหลลงมา ก็ที่เป็นชั้นล่างก็ครอบห้องน้ำนะครับ ก็มุงหลังคาตัว ครอบห้องน้ำนะครับ ด้านหลังนะครับ ก็ให้เป็น2จังหวะกับ หลังบนนะครับ ห้องน้ำนะครับ ไม่ให้เป็น ระนาบเดียวกันนะครับ คนละระนาบนะครับ คนละจังหวะนะครับ ก็ต่ำลงมานะครับ ก็ด้านข้างก็จะประมาณนี้นะครับ ยาวที่ 12 เมตรนะครับ ด้านข้าง เดี๋ยวมาดูด้านหลังครับ ด้านหลังก็ เดี๋ยวเดินมาดูครับ นี่ครับด้านหลังนะครับ หลังคาก็ มองเห็นก็จะเห็นเป็น3จังหวะนะครับ หลัง ด้านนู้นก็ไหลลงนะครับ ข้างบ้านนะครับ สเต็ปสูงนะครับ ส่วนตัวครอบห้องน้ำก็ไหลมาหลังบ้านนะครับ น้ำไหลลงหลังบ้านนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ สำหรับเข้ามาในตัวบ้านนะครับ เราก็จะมีห้องนอนนะครับ เดินมานะครับ ห้องนอนหน้าบ้าน ติดหน้าบ้าน1ห้องนะครับ นี่จะเป็นห้องนอน1นะครับ ห้องใหญ่นะครับ ก็ยาว4เมตรคูณ3เมตรนะครับ กว้าง3เมตร ก็มาห้องที่2นะครับนี่ห้องที่2ประตูเข้าห้องนอนนะครับ ก็เดินถัดมาอีกนะครับ ก็จะเป็นห้องนอนอีก1ห้องนะครับ เป็นห้องนอนที่3นะครับ เลยห้องนอนที่3มานะครับ ก็จะเป็น ห้องน้ำนะครับ ซึ่งผมก็ก่อปูนแซกไว้ให้เป็นคนละระดับกับหน้าห้องนอนนะครับ ก็จะเข้าประตูเดียวนะครับ ก็ นี่ครับจะเป็นโถส้วมแล้วก็ ห้องอาบน้ำนะครับ ฝั่งนั้นนะครับกำแพงกั้นไว้เฉยๆนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีพี่น้องแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ